มื้อนี้สิพามาเฮ็ดมีย๊อกกุ๊กเกาหลีนะคะ มีย๊อกกุ๊ก ตั้งไฟก่อน ตั้งไฟให้หม้อร้อนซะก่อน อืม อืม ชื่นคีรุม เอาใส่ลงไปค่ะ เนื้อ เตรียมเนื้อไว้แล้ว เอาลงไปคั่ว ไปคั่วกับขึ้นคีรุมให้มันหอม คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันสุกจักหน่อยจ้ะ ป๊าดฟังเสียง ชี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  อืม อยู่เกาหลีบ่อยากเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดจ้ะ ต้องเฮ็ดให้มันเป็นนะเนาะ มาอยู่บ้านเขาเมืองเขามาเอาผัวอยู่นี่ อืม คั่วไปสุก สุกพอแบบ เนื้อตึงมือจักหน่อย คั่วมันสุกแบบเนื้อตึงมือนิดนึงนะคะ มันก็สิแบบนุ่มยามเราตุ๋นไปเรื่อยๆ ตึงมือจักหน่อย เติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้ข้อยใส่น้ำประมาณ แปดร้อย ใส่น้ำประมาณแปดร้อยนะคะ ใส่อีกก่อน ลิตรหนึ่งข้อยเอามา เปิดไฟแห้ง ให้มันเดือด ปล่อยให้หม้อเดือดจักหน้อยนะคะ ซ้อนฟองออก ข้อยบ่มัก ป๊าด เดือดปานหม้อ ปานหม้ออันละหก ผ่อนไฟลงจักหน่อยค่ะ พอหม้อเดือดคือไฟหม้อละหกแล้วก็ใส่อันนี่ค่ะ ใส่สาหร่ายลงไปเลยนะคะ ใส่สาหร่ายลงไปค่ะ อืม สิประมาณนี้จ้ะ ใส่สาหร่ายลงไป เขาก็สิมาปรุงนะคะบัดนี้ ล้างมือก่อน อืม แล้วก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือแบบตัดขา โรคไตตามหา ถามหานะคะ ใส่ผงชูรสเกาหลี โอ้ บ่แม่นผงชูรสแม่นล่ะ รสดี รสดีเกาหลี มักนัวหลายใส่หลาย มักนัวน้อยใส่น้อย เอาใส่ลงไป แล้วก็ใส่เป็นน้ำปลา น้ำปลาเกาหลีนะคะ บ่เค็ม บ่เค็มแห้งเด้อ อันนี้บ่เค็มแห้ง บ่เค็มปานใด เขาเจ้ามักเอามาเฮ็ดกิมจินะคะ ใส่ลงไป ซิมเบิ่งนะครับ แล้วก็ซิมเบิ่ง มักแบบใดนะ สูตรบ่มีการตายตัวจ้ะ เฮ็ดแนวกิน อืม ซิมเบิ่งว่าได้รสที่เรามักบ่ อืม แซ่บ เคยลองเอาอันเครื่องปรุงไทยละ ปานแล่นลงทุ่งค่ะ <laughs> เลยต้องใช้เครื่องปรุงเกาหลี มันจั่งได้ จั่งคือ ซิมสามบ่วง อืม คัก พอดีเลยค่ะ ขาดบ่ได้ก็จะเป็นกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับ อันนี้ข้อยสับแล้วก็ปั่นแล้วก็ฟิตไว้ ใส่ตู้เย็นฟิตไว้ แล้วก็ตุ๋นให้มันแบบแฮ่งตุ๋นโดนแฮ่งแซ่บเด้อมียอกกุก สร้างเป็นจั่งซั้นนะคะ แฮ่งตุ๋นโดนแฮ่งแซ่บ สูตรข้อยก็สิมีส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ได้ใส่อิหยังมากมายก่ายกอง อืม แซ่บบัดนี้ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ อืม